สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Card Plaza Channel นะครับผมนะวันนี้ก็จะมา Review กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยตัวนี้ก็จะเป็น High Grade นะครับ The Witch from Mercury นะ เอช จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Guel Dilanza นะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็น Mobile Suit ของ ภาคแม่มดนะครับผมนะเป็น Guel Dilanza นะครับผมนะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ box art นะครับ ข้างกล่องก็จะโชว์ detail ต่างๆนะครับผมของตัว Gunpla นะครับ อ่านี่ก็เป็น box art ด้านข้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมส่วน ด้านนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเรื่องย่อนะครับประวัติข้อมูลของตัวละครนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับว่าข้างในกล่องเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเจ้า Guel Dilanza ตัวนี้นะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับว่าข้างในกล่องเนี่ยจะเป็นไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า High Grade Guel Dilanza ตัวนี้นะครับผม อ่า เปิดมาเลยก็จะเป็นนี่ครับก็ part effect นะนะครับเป็น part effect beam ที่หอกนะแล้วก็ ที่ดาบนะครับผมนะอ่าประมาณนี้นะครับผม นะครับต่อไปเป็น part สีม่วงนะครับผม นะหรือสีแดงมาเจนต้าอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่รู้นะก็ ประมาณนี้นะก็มี part สีเทาดำนะครับผม อ่าแล้วก็เป็น part สีม่วงนะครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งแผงนะครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับผม แล้วก็มีคู่มือ นะครับผมคู่มือในการต่อนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แผงก็ไม่เยอะมากนะครับ นะเดี๋ยวมาดูกันว่าต่อออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้า High Grade นะครับผมตัวของ Guel Dilanza ตัวนี้นะครับว่าจะเท่ขนาดไหนนะครับผม อ่า เอาละครับก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับตัวของ เอช จี นะครับ Guel Dilanza นะครับผมนะอ่าขนาดหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ อ่าต่อเสร็จแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับสำหรับเจ้าตัว Guel Dilanza นะครับผมก็ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเล่าประวัติคร่าวๆของตัว Mobile Suit Guel Dilanza ก่อนนะครับผมนะก็ตัวนี้ก็จะเป็น Mobile Suit ของทางเอ่อ J-Turk Heavy Machinery นะอ่าคือ J-Turk House นั่นเองนะครับผมเป็น Mobile Suit ของบ้าน J-Turk นะครับ คนขับก็คือ Guel J-Turk นะครับผมอ่าแล้วก็ อาวุธนะครับผมอาวุธก็จะมีอาวุธหลักๆก็จะเป็น Beam Partisan นะครับผมนะเป็น หอกนะครับเป็นอาวุธหอก beam หอกขนาดใหญ่เลยนะครับผมอันนี้เท่มากเลยนะครับแล้วก็มีตัวของ Beam Rifle นะครับผมนะอ่าแล้วก็จะมีตัวของ Beam Torch นะครับเป็น อาวุธดาบลำแสงนะครับผมอ่าแล้วก็มี Spike Shield นะครับผม เป็นโล่นะครับติดอยู่ที่ที่ไหล่ทั้งสองข้างนะครับผมนะเอาไว้ป้องกันนะครับผมแล้วก็ สามารถใช้เป็นอาวุธในการพุ่งเข้าใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวของเอ่อ Beam Vulcan นะครับผมอาวุธปืนกลนะฮะติดตั้งไว้ตรง บริเวณลำตัวนะช่วงบนนะครับผมอ่า ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวของ เอ่ออาวุธต่างๆของตัวของ Guel Dilanza นะครับ ประมาณนี้ อ่า ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ราคานะครับอยู่ที่ประมาณราคาปกติอยู่ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทประมาณห้าร้อยหกสิบถึงห้าร้อยแปดสิบประมาณนี้นะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยผมได้มาราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะครับเป็นราคาลดเป็นลดราคานะ ราคาผมซื้อมาในราคาสี่ร้อยยี่สิบบาทนะก็ถือว่า คุ้มจริงๆนะครับราคานี้นะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลคร่าวๆแล้วก็ราคานะครับ สิ่งที่ให้มานะครับผมสำหรับเจ้าตัวของเอ่อ Guel Dilanza นะครับผม ก็จะมีอาวุธนะครับที่ถือก็จะเป็นนี่แหละครับ Beam Partisan นะหอก beam อันนี้นะครับผมอ่า นะครับเท่มากๆนะอันนี้ผมชอบมากเลยแต่ว่า ค่อนข้างจะใช้งานลำบากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเวลาใช้เนี่ยเราต้องแกะนะครับตัวของ เกาะหลังมือนะครับแล้วก็เสียบอันนี้เข้าไปแล้วก็ประกบเกาะหลังมืออีกทีค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงแล้วก็ ไอตัวหอกเนี่ย เท่าที่ผมเล่นนะเล่นขยับเล่นแล้วก็ action ท่าด้วยด้วยการถือหอกเนี่ย มันบางครั้งเนี่ยมันจะดันไอตรงเกาะหลังมือหลุดออกนะอันนี้ต้องระวังด้วยนะเดี๋ยวเกาะหลังมือเนี่ยอาจจะหายได้นะครับผมเวลาเล่นกับตัวหอกหรือเวลาขยับเนี่ยเพราะว่าไอ้ตรงด้ามจับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟิตนะครับพอฟิตมากๆเนี่ยเวลาเราขยับเราอาจมันก็จะไปดันไอ้ตัวของเกาะหลังมือด้วยนะครับผมอันนี้ก็ บอกไว้นะครับผมนะอาวุธ หอกนะครับผม อ่าต่อไปก็จะมีอ่าปืนนะครับ beam rifle นะครับผมนะอ่าตรง magazine นี่ถอดได้นะแล้วก็ตัวของปืนเนี่ย มันจะมีช่องเก็บนะฮะตรง ตรงไหล่นะตรงตรงข้างหลังของ Spike Shield นะครับผม สามารถเก็บได้นะครับผมปืนนี้นะครับ อ่าอาวุธต่อไปก็จะเป็น Beam Torch นะครับหรือดาบลำแสงนะครับผมอาวุธระยะประชิดนะครับผมมันก็สามารถเสียบได้นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ อ่า ไอเนี้ยก็ ถ้าไม่ใช้เนี่ยก็สามารถเก็บได้นะครับเอาไว้ตรงเออ เออเขาเรียกว่าอะไรเกาะเกาะเออโล่สไปชิลนะครับผมนะสามารถเก็บได้นะครับผม อาวุธหลักๆก็มีแค่นี้นะครับผมสามอย่างนะครับสำหรับตัวของ Guel Dilanza นะครับผมในเรื่องจุดขยับเนี่ย ก็ถือว่าก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจุดขยับผมผมคิดว่ามันยังไม่ดีเท่าไหร่ด้วย อะไรด้วยดีไซน์ของมันแล้วเนี่ยนะครับผมก็ขยับได้แบบไม่ได้แบบดูทรงเท่ๆแบบพวกแบบ เอ่อแอเรียลอะไรประมาณนี้นะครับผมนะมันค่อนข้างเป็น mobile suit แบบ heavy mobile suit อะเป็นสูทแบบ ใหญ่อะนะครับผมนะตัวใหญ่ง่ายๆนะครับเป็นแบบ big big อะ สัดส่วนมันจะแบบใหญ่ๆเบิ่มๆท้วมๆหน่อยนะครับประมาณนี้ ทำให้นึกถึงแบบพวกแบบเอ่อ อะไรอะของเรื่องกันดั้มอะโดมอะโดมวิกโดมอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะ นะครับก็ เรื่องจุดขยับก็อาจจะแบบไม่ได้ดีมากเท่าไหร่แต่ว่า ยืนเท่แน่นอนเอามายืนแล้วแบบผมชอบมากนะเพราะมันยืนได้ดีอ่ะเพราะขามันใหญ่ดีนะครับมันรับน้ำหนักได้ดีนะครับผม อ่าแล้วก็ จุดที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่องสีสันนะ สีสันของตัวนี้มันมันก็ดีแหละสีม่วงอ่ะมันก็สวยแหละแต่ว่าถ้ามันแซมสีอื่นไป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 หน่อยแบบว่าแบบช่วงแบบ ตรงไหล่อย่างเงี้ย มีสีอื่นแซมไปบ้างเนี่ยเป็นสีขาวสีเทาสีอะไรพวกเนี้ย สีเหลืองอะไรนะให้มันดูแบบ โดดเด่นออกมาหรือว่าตรงหนามอะไรตรงเนี้ยให้มันมีสีสีสันบ้างมันก็จะดูแบบไม่เรียบจนเกินไปอ่ะเวลาเวลาดูเวลาดูตั้งโชว์เนี่ยมันก็จะดูเรียบไปหน่อยเพราะว่าแบบ มันมี detail นะพวก เกาะต่างๆอะไรพวกเนี้ยคือมันมี detail ของมันนะครับผมเนี่ยพวกขาพวกแบบด้านหลังอะไรพวกเนี้ย นะด้านหลังเนี่ยมันมี detail อะไรของมันเนี่ยนะครับผมมันมี detail มันมีร่องมันมีช่องอะไรต่างๆเนี่ยถ้าแบบมันมี การแบบ แยกสีออกมาหรือแต้มสีไปเพิ่มเนี่ยผมว่ามันก็จะ ดึง detail อะไรพวกนี้ออกมาเยอะเลยนะครับผมนะเนี่ยมันมี detail แบบพวกเกาะไหล่พวกนี้มันมี ความเหลี่ยมตรงนี้มันมี ช่องระบายอากาศอะไรตรงนี้เนี่ยมันมีหนามอะไรพวกนี้ถ้าแยกสีออกมาผมว่ามันจะดูแบบทำให้ตัวมันมี อะไรมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม สำหรับเรื่องของสีสันนะนะ อ่าแล้วก็ เออผมลืมบอกไปตรงหัวเนี่ย เวลาขยับก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงหัวของเขาเนี่ยมันมีเขามันค่อนข้างใหญ่นะครับผมนะเขาเขาของมันเนี่ยนะมันมีหลายแฉกนะแฉกหน้าแฉกหลังอะไรของมันแล้วก็มีไอ้สีขาวๆเนี่ย ข้างหลังอีกด้วยเนี่ยนะครับเวลาขยับเนี่ย มันจับเนี่ยอย่าไปจับตรงเขาขยับนะเดี๋ยวมันจะหักให้จับตรงแบบ เอ่อตรงหัวด้านหลังแล้วก็ค่อยๆขยับเอานะครับผมนะ เออตรงเขาเพราะเขามันใหญ่นะครับผมนะต้องระวังนิดนึงนะครับผมอย่าไปอย่าไปบิด ตรงเขานะเวลาขยับหัวให้จับตรงฐานตรงหัวเนี่ย ค่อยๆขยับนะครับผม นะเพราะว่าเขาเดี๋ยวมันจะหักเอาเดี๋ยวจะซวยนะครับผม ก็ ประมาณนี้แหละนะครับไม่มีอะไรมากนะตัวนี้ก็ ถือว่าต่อมาก็ต่อง่ายนะครับผม นะ จุด ที่ต้องระวังก็บอกไปแล้วนะครับผมเกาะหลังมือเวลาเล่นกระหอกอะไรประมาณนี้ นะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Guel Dilanza นะครับผมเดี๋ยวมาฟังสรุป Review กันดีกว่าว่าตัวนี้จะได้กี่คะแนนกันนะครับผม เอาละครับก็มาถึงช่วงสรุปนะครับการ Review ของตัวของ High Grade นะครับ Guel Dilanza HG หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับผมนะก่อนที่จะ ให้คะแนนนะผมขอขึ้นภาพ insert เกณฑ์การให้คะแนนก่อนนะครับก็จะแบ่งเป็น S A B C ตามที่เห็นเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะผมขอให้เป็น B นะครับผมนะอ่าตัวนี้ก็ให้เป็น B B ไปนะครับผมนะสำหรับ ราคา สี่ร้อยยี่สิบ นะที่ผมซื้อนะผมให้ B นะแต่ถ้าถ้าผมซื้อในในราคาปกติเนี่ยในราคา ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยถึงห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยตัวนี้จะไปเหลือจะผมจะให้เป็น C นะอ่านะครับ ถ้าซื้อมาในราคาเอ่อประมาณแบบต่ำต่ำกว่า ห้าร้อย เนี่ยผมผมขอให้เป็นเป็น B ไปเลยนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยผมว่ามันเหมาะสมกับมันมากๆนะครับผมว่าราคาราคาที่แบบเอ่อห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยผมว่ามันต้องมีอะไรที่ดีกว่านั้นอ่ะห้าร้อยกว่าบาทอ่ะแค่นี้มันยังไม่พอนะในเรื่องของเอ่อลูกเล่นหรือว่าเรื่องของ detail ต่างๆแล้วก็เรื่องของ การแยกสีอะไรประมาณนี้นะครับผมนะผมว่าราคาประมาณสี่ร้อยเนี่ย โอเคแล้วนะครับผมว่าตัวนี้บันไดอ่ะตั้งราคาเยนสูงไปนิดนึงนะครับผมผมคิดว่านะนี่โดยส่วนตัวนะครับผมสำหรับเจ้าของตัวเอ่อ Guel Dilanza นะครับผมนะอ่า นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมข้อเสียอย่างหนึ่งลืมบอกไปก่อนก่อนก่อนหน้านี้นะครับผมนะคือ ที่อันนี้โดยส่วนตัวนะถ้าเป็นไปได้นะผมอยากให้เอ่อ ตรงคีบด้านหลังเนี่ยสองอันเนี้ยนะครับผม เอ่อน่าจะขยับได้สักเล็กน้อยนะขยับแบบ เอ่อ rotate ซ้ายขวาอะไรเนี่ยบิดบิดซ้ายขวาอะไรประมาณนี้มัน คือมันแข็งไปหน่อยเวลาเวลาเวลามันดูมันค่อนข้างแข็งแล้วมันก็แบบ เอ่อดูแข็งๆอ่ะไม่ดูไม่อ่อนไม่พลิ้วไหวอะไรประมาณนี้ผมอยากให้แบบเออปีกตรงตรงด้านหลังของ backpack เนี่ยน่าจะขยับได้ rotate ซ้ายขวาเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับผมนะ อ่าแล้วก็ อย่างเช่นเอ่อที่ที่อยากให้ขยับก็คือตรงช่วง บริเวณนี้นะครับผม นะอ่าตรงแง่งตรงนี้ถ้าขยับแบบขึ้นลงอย่างเงี้ย rotate ขึ้นลงอย่างเงี้ยเออสักเล็กน้อยนะครับไม่ต้องแบบเยอะหรอก นะครับผมแยกชิ้นออกมาให้มันดูขยับได้นะครับผมคิดว่า ก็จะดีสักเล็กก็จะดีนะครับผมคิดสำหรับผมนะเออให้มันดูแบบเออมันมีความแบบ เออยืดหยุ่นอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมอ่าแล้วก็ผมคิดว่าตัวนี้ก็ น่าสะสมนะสำหรับผมนะฮะถ้าได้ราคาที่แบบต่ำกว่า ห้าร้อย คือหยิบมาเลยนะครับผมเนี่ยเพราะผมผมเห็นที่ร้านเขาแปะป้ายเหลือราคา สี่ร้อยเนี่ยผมหยิบเลยตอนแรกกะไม่ซื้อหรอกนะราคา ห้าร้อย กว่าบาทผมดู Review ผมดูภาพตัวอย่างแล้วผมรู้สึกว่าราคามันสูงไปหน่อยนะครับกับสิ่งที่เห็นที่เห็นนะเออแล้วก็สิ่งที่ได้มาเนี่ย นะครับผม ก็เลยไม่ซื้อแต่พอเห็นราคาเซลล์ลดราคาเนี่ยผมเลยหยิบมาเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Guel Dilanza ตัวนี้นะครับผมนะอ่าก็ประมาณนี้นะกันนะฮะสำหรับตัวของ High Grade นะครับ Guel Dilanza นะครับผม นะก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะฮะกันดั้มภาคแม่มดนะครับ The Witch from Mercury นะครับผมก็ไปหาดูกันได้นะครับผมนะตอนนี้ก็ฉายจบแล้วนะครับผมนะสามารถรับชมได้ทาง ช่องทาง YouTube หรือช่องทางสตรีมมิ่งอื่นๆตามที่เขาได้ระบุไว้นะครับผมนะก็มีให้ดูฟรีด้วยแล้วก็มีแบบเสียตังค์ด้วย Netflix Netflix ก็มีให้ดูนะสำหรับเจ้าตัวของกันดั้มภาคแม่มดนะครับผม The Witch from Mercury นะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะสนุกอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวของกันดั้มภาคนี้นะครับผม นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการ Review ครั้งนี้ก็ถ้าผมพูดอะไรที่ผิดพลาดไปหรือว่าพูด อะไรที่แบบให้ข้อมูลผิดอะไรประมาณนี้ก็ก็กราบขออภัยด้วยนะครับผมนะแล้วก็ ขอบคุณนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับผมเข้ามากด Subscribe กดติดตามนะครับกดไลค์หรือกดแชร์หรือมาแสดงความคิดเห็นก็ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับการกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือแสดงความคิดเห็นก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมนะแล้วก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นตัวอะไรก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย